พระธรรมพระสูตรนี้ ย่อมาจากคิริมานนทสูตร บุคคลที่จะนำไปเป็นสุขในพระนิพพานนั้น จะต้องวางสุข วางทุกข์ วางบาป บุญคุณโทษ วางโลภโกรธ หลง วางลาภยศสรรเสริญนินทา อานนท์ บุคคลที่จะนำไปเป็นสุขในพระนิพพานนั้น จะต้องวางสุขเสียในโลกโลกี ถ้าวางสุขในโลกโลกีไม่ได้ ก็จะไม่พ้นทุกข์ ด้วยความสุขในโลกโลกีนั้น เจือปนไปด้วยทุกข์ ครั้นเราถือเอาสุข ก็เหมือนเราถือเอาทุกข์นั่นเอง เพราะสุขทุกข์ติดกันอยู่ ใครเล่าจะมีความสามารถ พรากสุขทุกข์ออกจากกันได้ ก็มีแต่เราตถาคต ผู้ทรงทศพลญาณนี้เท่านั้น บุคคลที่เป็นปุถุชนคนโง่เขลาอยู่ ก็เข้าใจว่า สุขมีก็มีอยู่ ทุกข์ก็มีอยู่ ครั้นเราถือเอาสุข เราก็ได้สุข ครั้นเราไม่ถือเอาทุกข์ ทุกข์ก็ไม่มี จะแยกกันไม่ได้เลย เพราะสุขทุกข์ ติดกันอยู่ ถ้าถือเอาสุข ก็เท่ากับถือเอาทุกข์นั่นเอง ใครเล่าจะมีความสามารถ พรากสุขทุกข์ออกจากกันได้ ถ้าเราตถาคต พรากสุขทุกข์ออกจากกันได้ แล้วเราตถาคตจะออกบวชทำไม ทำไมไม่เสวยสุขอยู่ในโลกโลกีเสียก็เพียงพออยู่แล้ว นี้ไม่เป็นอย่างนั้นเลย เราจะหวังสุขอย่างเดียวไม่ได้เลย เราจึงวางสุขเสีย เมื่อเราวางสุขแล้ว ทุกข์ก็ไม่ต้องวาง ทุกข์จะหายไปเองจะอยู่กับเราไม่ได้ อานนท์ อันว่าสุขในโลกนั้น ถ้าเราไตร่ตรองดูให้แน่แล้ว เขาก็คือกองทุกข์นั่นเอง เรากลัวทุกข์เป็นอย่างยิ่ง เราจึงหาทางเอาชนะทุกข์นี้ ได้ด้วยการเข้าพระนิพพาน บุคคลที่จะนำตนไปสู่พระนิพพานนั้น จะต้องทำจิตให้เหมือนแผ่นดิน คือว่าคนและสัตว์ จะทำร้ายจะทำดี มหาปฐพีก็ไม่รู้โกรธไม่รู้เคือง ให้เข้าใจว่าตัวเรามาอาศัยอยู่ไปแค่ชั่วคราวเท่านั้น เขาจะคิดดีคิดร้าย ก็อย่าตามเขาไป ให้เราระลึกรู้อยู่ว่า เราก็อยู่ไปแค่วันตายเท่านั้น ประโยชน์อะไร กับวัตถุสิ่งของและตัวตน ซึ่งมันเป็นแค่ ของภายนอกเท่านั้น แม้จิตที่ว่าเป็นเรา ก็ยังให้ปล่อยวาง การที่ที่ถือจิตถือใจไว้นั้น เพียงให้เรารู้ว่า สิ่งนี้เป็นบุญ สิ่งนี้เป็นกุศล สิ่งนี้เป็นบาป สิ่งนี้เป็นอกุศล สิ่งนี้เป็นสุข สิ่งนี้เป็นทุกข์ สวรรค์แลนิพพาน ให้ถือไว้เพียงพระนิพพานเท่านั้น บุรุษหญิงชายทั้งหลาย ผู้มุ่งต่อพระนิพพาน ให้โกนเกล้า เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ชายหญิงคฤหัสถ์ทั้งหลาย นักบวชก็ดี ถ้าปฏิบัติตามนี้ เชื่อว่าอยู่ใกล้พระนิพพาน เมืองพระนิพพาน ไม่มีกิเลสตัณหา เมืองมนุษย์แลเมืองสวรรค์ ทรงไว้ซึ่งกิเลสตัณหา ไม่เหมือนอย่างเมืองพระนิพพาน ผู้มีปัญญา ไม่ปรารถนาความสุขในพระนิพพาน เมื่อปรารถนาความสุขในพระนิพพานจงออกบวชในพระพุทธศาสนาเถิด แล้วก็ตั้งใจเจริญสมถวิปัสสนา อย่าได้หลงโลกหลงทางแล้วแล้วเล่าเล่า บุคคลเมื่อรู้ว่าเราตกอยู่ในกองเพลิง ก็พยายามที่จะออกหนี บุคคลเมื่อรู้ว่าเราตกอยู่ในกองเพลิง แต่ไม่พยายามที่จะหนี ให้ตนพ้นจากความทุกข์ความร้อน บุคคลที่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นโทษ แต่ไม่ละไม่ปฏิบัติตาม ก็ชื่อว่าเป็นผู้รู้ ผู้มีปัญญาได้อย่างไร อานนท์ การที่เราตั้งศาสนธรรม คำสั่งสอนไว้นั้น ก็เพราะรู้ว่าสิ่งนี้เป็นโทษ ให้ละเสีย ไม่ใช่ฟังเล่นๆอ่านเล่นๆพูดเล่นๆเท่านั้น บุคคลทั้งหลาย ที่เสวยทุกข์ในมนุษย์และอบายภูมินั้น ก็เพราะกิเลสตัณหาราคะอย่างเดียว บุคคลที่ยังไม่พ้นจากกิเลสตัณหาราคะตราบใด ก็ชื่อว่ายังไม่พ้นจากอบายภูมิตราบนั้น อันว่าบุญบาปนั้น ก็อยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราดับไม่ได้ ใครเล่าจะดับให้เรา รากเหง้าเค้ามูลของตัวกิเลสตัณหานั้น มันอยู่ที่เรา ถ้าเราดับมันไม่ได้ เราก็จะไม่ได้รับความสุขในพระนิพพานเลย เราก็เป็นเพียงผู้บอกกิริยาที่พ้นได้ยากเท่านั้น พ้นจากกิเลสตัณหาของเรา เพราะสักว่าสัตว์ทั้งหลายยินดีแล้วในกาม จึงเล่าเรียนศึกษาและปฏิบัติได้ยาก อานนท์ การที่เราให้ออกบวชนั้น ก็เพราะว่าเราอยากให้ได้บุญกันมากๆ อะไรคือตัวบุญ อะไรคือตัวกุศล ก็คือการดับกิเลส ถ้าเราดับกิเลสได้มาก ก็เป็นบุญมาก ถ้าดับกิเลสได้น้อย ก็ได้บุญน้อย ถ้าดับกิเลสไม่ได้เลย การที่จะได้บุญกุศลนั้น ก็เป็นศูนย์ ถ้าเราดับกิเลสได้มาก ก็จะไปเสวยสุขในสวรรค์ ถ้าดับกิเลสได้โดยไม่เหลือแห่งเชื้อเลย ย่อมได้รับความสุขแห่งพระนิพพานนั้นแล บุคคลผู้มุ่งหวังต่อพระนิพพานนั้น ไม่ควรประมาท แม้เราปรารถนาจะไปพระนิพพานก็ได้ไป แม้เราปรารถนาจะไม่ไปพระนิพพานก็ไม่ไป ครั้นเห็นดีแล้ว จิตเราประสงค์ดีแล้ว ก็ขอให้พวกเราปฏิบัติตามครองแห่งพระนิพพานด้วยจิตที่แจ่มใสเถิด อานนท์ ผู้ที่มีปัญญารู้แล้ว ไม่ควรชื่นชม ไม่ควรยินดีในรูปตน และทั้งรูปหญิง รูปชาย ทั้งวัตถุข้าวของที่ดีงาม เพราะความรักสิ่งของทั้งปวง มันคือกองกิเลส ถ้าห้ามใจให้ห่างจากกองกิเลสนี้ได้ เราจะได้รับความสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้า ถ้าหากใจเรายังพัวพันอยู่ในกองกิเลส ถึงแม้จะได้รับความสุขความสบาย ก็เพียงแต่ชาตินี้เท่านั้น ชาติเบื้องหน้าถ้าตายไป เราจะได้เสวยแต่ทุกข์เพียงอย่างเดียว ผู้มีปัญญา เมื่อได้เจริญอนุมานุสติ เอาทวัตติงอาการสามสิบสองเป็นอารมณ์ ก็ควรละกองกิเลสให้ขาดสูญ เมื่อรู้แล้ว ปฏิบัติตามจึงจะเป็นบุญเป็นกุศล เมื่อรู้แล้วเราไม่ปฏิบัติตาม ก็หาได้อานิสงส์ไม่ เพราะไม่เกิดมรรคเกิดผล เพราะละกองกิเลสไม่ได้ อานนท์ นิพพานัง นัคครานัง ชื่อของพระนิพพาน ย่อมตั้งอยู่ที่สุดแห่งโลก โลกมีที่สุดเพียงใด พระนิพพานก็ตั้งอยู่ที่สุดแห่งโลกพระนิพพาน เป็นมหานครอันกว้างใหญ่ เป็นของบรมสุข หาที่เปรียบไม่ได้เลย ส่วนโลกุตระพระนิพพานนั้น ปราศจากวิญญาณ หากยังมีวิญญาณอยู่ในที่ใด ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ก็ยังมีอยู่ในที่นั้น โลกุตระนิพพานิพพาน จึงปราศจากวิญญาณ จึงไม่มีความเกิด ไม่มีความแก่ ไม่มีความเจ็บ ไม่มีความตาย จะมีแต่ความสุข ความสบาย ปราศจากอิงอามิตร จะหาความทุกข์ใดๆในพระนิพพานนั้นไม่มี ขึ้นชื่อว่าเมืองพระนิพพานนั้น ไม่ว่าจะเป็นความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความร้าย ความดี บาป บุญ คุณโทษ สุข ทุกข์ ความยาก ความลำบาก ความเข็ญใจ ทุกข์ โศก โรคภัย สิ่งใดสิ่งหนึ่งในพระนิพพานนั้นไม่มีเลย อันเมืองพระนิพพานนั้น จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย ปุถุชนคนโง่เขลา รู้ไม่ถูกที่ เห็นไม่ถูกทาง เราจึงเป็นทุกข์ ผู้รู้ถูกที่ เห็นถูกทาง จะนั่งก็เป็นสุข จะนอนก็เป็นสุข เพราะเมืองพระนิพพานนั้น มีแต่สุขฝ่ายเดียว ไม่มีทุกข์เจือปนอยู่เลย ปุถุชนคนโง่เขลา เห็นไม่ถูกที่ รู้ไม่ถูกทาง มันจึงเป็นทุกข์ นั่งก็ทุกข์ นอนก็ทุกข์ เพราะความไม่รู้สละวาง ภาชนะดิน ซึ่งเป็นสิ่งของโลกี จงสละหลีกหนี อย่าข้อง ภาชนะทองรออยู่ พระมุนีแกล้วกล้า ดั่งม้าอาชาไนย เราจักไม่เศร้าใจ ร้อนใจในภายหลัง พลัดพรากไปในหลายภพขอจบที ชาตินี้ขอยี้มาร้าย เผาทั้งกายเผาทั้งใจไม่ยอมหยุด ประดุจว่าราชสีห์ตะครุบเหยื่อ กะแทะชาม แทะเนื้อมิขาดสาย นิวรณ์ห้าอนุสัย อวิชชาก็ดับไป วิชาใหม่ไหลสู่ธรรม นำนิพพานแร สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ